กับโจนะจ๊ะ แล้วก็คุณหนูผี ทำอะไรนะ
แกะกล้อง
อะไรนะ
แกะไม้
ไม่อีบ้า แป๊บหนึ่งนะฮะ นี่คือเบื้องหลังการทำงานก่อนที่เข้าสู่เป็นโหมด goojo สไตล์ cooking นะฮะ นี่คือเบื้องหลังและความเป็นจริงนะฮะไม่เสร็จนะฮะวันนี้เขาไม่เสร็จ <laughs> อยู่ในบ้าน
ไอ้ที่หนูเลยนะ
สวัสดีท่านยินดีต้อนรับสู่โจตายนะอยู่กับโจจ้ะ
อยู่ดีค่ะ
ค่ะ อยู่ช่วงกูโจสไตล์cooking นะฮะเย่ เหมือนกันมุดเมื่อกี้ทำอะไรวะกูจำอะไรไม่ได้เลยเมื่อกี้
ทำอะไรนะ
วันนี้ฮะ
วันนี้ทำอะไรคะ
วันนี้เหรอ สิ่งนี้
ปูอัดทอด
ปูอัดนะฮะ เขาเรียกว่าไฟปูอัดไอ้ตัวนี้ที่มันดังใน TikTok อะที่เขาเอาไปคลุกแป้งอะเคยเจอปะ ในขณะที่เรากำลังถ่ายคลิปกันอยู่อะทุกคนเราก็เจอ เราก็ได้ยินสิ่งนี้นี่คือแมวจูเนียร์หนูดีเราไปให้กล้องนู้นดูซิ นั่นคือน้องจูเนียร์นะคะทุกคนใกล้ไปลูกใกล้ไป นี่คือน้องจูเนียร์ เป็นแมวที่ น่ารักแล้วก็น่าเอ็นดูที่สุดในโลกทุกคนเนี่ยมันทำตัวเหมือนเจ้าของช่องอ่ะจริงๆดูสิ ใครก็ทำอะไร
เหมือนลูกแท้ๆแล้วตอนนี้
มันก็ต้องไปอยู่ณจุดนั้นทุกคนโอเคเรามาทำอาหารกันดีกว่า <laughs> นี่นะ ปวดขี้หรือเปล่าก็ไม่รู้ โอเคทุกคนเดี๋ยวเราไปเตรียมของกันดีกว่าว่ามันมีอะไรบ้างนะ อันนี้คือ สิ่งของที่เราจะต้องเตรียมนะทุกคนคือก็จะมี
ถุงอย่างปะ
ฮะ ดีมีอะไรบ้างเดี๋ยว
มีแป้งโกกิแล้วก็ ปูอัด
ปูอัด ที่เขาไม่ได้เป็นสปอนเซอร์เราอะ <laughs> ซื้อมานานแล้วแล้วก็เก็บไว้ในตู้เย็นนะ
ก็คือซื้อมานานแล้ว จะเสียแล้ว
ไม่เสียแล้วอุ้ยมีอายุอีกยาวมึงน้องยังไม่ตายง่ายๆหมดอายุวันที่4 เดือน 8 2021โอ้ยมึงอีกตั้งเดือนหน้าเลยนะมึง <laughs> จะหมดอยู่แล้วและอีนี่ก็ เพิ่งจะมานะฮะโอเคเดี๋ยวเราไปทำกันเลยดีกว่าโอเคตอนนี้กูงงกับมุมกล้องกูมากเลยทั้งที่มือกูแล้วก็มีที่ตรงนี้ด้วยงงยิ้มกันโอเคขอบคุณมากโอเคทุกคน
งง
โอเคทุกคน เราลืมกด record อะไรที่เกิดขึ้นไปเมื่อกี้คือ
หายหมด
หายหมดนะฮะจะมาแกะไอตัวปูอัดกันก่อน แกะออกแกะออก อันนี้ล้างมือแล้วทุกคนย้ำว่าล้างมือแล้วปูอัดก่อน แล้วเมื่อกี้กูพูดอะไรไปเนี่ยกูก็ลืมหมดแล้วแล้วก็เมื่อกี้คือ
ลืมหมดทุกอย่าง
ก็ลืมกด record กล้องนี้นะฮะลืมกด record กล้องนี้ก็จบนะฮะ
ก่อนหน้าก็คือลืมกดกล้องนู้น
เปิด
ลืมแม่งทุกกล้อง
ลืมแม่งทุกกล้องไม่ถ่ายนานจัด โอเคเอาหมดแล้วเอาไปทิ้งอันนี้ก็เอาไปทิ้งด้วยนะฮะอุ้ยไม่ใช่ <laughs> แล้วเราก็จะมาบี้
อาชิมสิ
ฉีกให้มันเป็นเส้น อนุญาตนะคะ
จำไม่ได้ปะ
อร่อย
จำไอ้นั้นใช่ปะข้าวต้มอะไร
เยี่ยทอดก็โหดอีก แกะไปเอาเพิ่มอีกซองนะทุกคนเมื่อกี้ซองเมื่อกี้คือ มันน้อยไปหน่อย
พอจะทอดจะหด
ไปเอาสิ่งนั้นมา กรรไกรนะฮะรู้สึกว่าฉีกไม่ออกนะฮะทุกคน
แล้วทำไม แล้วทำไมเอาตะกี้ฉีกออก
มันอยู่คนละที่กันอะ <laughs> โอ้ย อันนี้เก็บไว้เอาไว้จิ้มข้าวเหนียวแดก ใช่ปะวะ
วาซาบิจิ้มข้าวเหนียว
วาซาบิเหรอ <laughs> วาซาบิจิ้มข้าวเหนียว เราต้องแกะก่อนนะฮะ ทุกคนอันนี้เราก็ฉีกปูอัดเสร็จแล้วเห็นปะ นี่แน่ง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 แล้วก็กูเนี่ยก็อยู่ในกระจกด้านนะฮะ
สักพักก็จะหก
หกจริงๆจะเป็นอย่างนี้ ก็เดี๋ยวต่อไปเราจะมาปรุงรสนิดหน่อยโดยการใส่พริกไทยที่รู้คุณเราควรจะหา ถ้วยที่ใหญ่กว่านี้นี่คือพริกไทยทุกคนเราจะใส่พริกไทยลงไปอย่าลืมบอกผสมคือพริกไทยอีกนิดนึงนะฮะ โอ้ว่าฝาจะหลุด ขั้นแรกเท สิ่งที่เรียกว่าปูอัดอันนี้ ลงไป แล้วก็ตามด้วยพริกไทยนิดนึง
โอ้โหนิดหนึ่ง
มันได้มีรสชาติไงหนูดีมันจะเด็กจืดเหรอ
ใส่ไปอีก
เดี๋ยวก่อนคลุกก่อน อุ้ย
เดี๋ยวจะเลยตอนนี้ คนเบาๆเบา
เมื่อกี้ไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะฮะ ทั่วยังวะ
ใส่ปะ
นี่ทุกคนสภาพมันก็จะเป็นแบบนี้ คือเขาจะมีพริกไทยกรอบเป็นหย่อมๆรีจับไปนะความหมดไม่ต้องแดกเลยนะมึงโอเคก็จะได้ประมาณนี้เราจะเทแป้งลงไปกันเมื่อกี้เดี๋ยวดีมันถามว่าแป้งผสมน้ำไหมไม่นะกูรู้มันจะเล่นนะเมื่อกี้ ต่อไปแป้งทอดกรอบนะฮะ
อ่านมันต้องฉลาด
ตัดไม่ตรงฉลาก ควรบริโภคก่อนก็แดกก่อนไงก็เทแป้งลงไปนะฮะ
ทีละน้อยอ่ะ
แล้วก็คลุกเคล้าให้เข้ากันหน่อยก็ได้ เอาไปผูกนี้ก่อน
ผูกเลยนะ
หนักผูกหนังยาง <laughs> นี่คลุกแป้งให้มันเกาะกับตัว ปูอัดของเรานะคะ ทำไปเลยค่ะ เอาตรงป้า goojo สไตล์cooking รู้สึกว่า EP นี้ท่าทางจะดูดีที่สุดในบรรดาทุก EP
EP ไหน EP นี้เหรอ
EP เนี้ย
เหมือนไอ้นี่อ่ะเหมือนไอ้นี่เลย
มาใช้ อะไรอะ
เยลลี่ที่แบบเคลือบน้ำตาลอ่ะ
นี่คือเยลลี่เคลือบน้ำตาลของเรานะคุณผู้ชมแล้วก็รับทานอีหิวดีอีสัตว์เนี่ยทุกคนคือแป้งต้องคลุกให้มันแป้งเกาะกับตัว
ไม่ใช่ละ ปูปวด
ปูอัดแบบเนี้ย โอเคแค่นี้ก็เสร็จแล้วก็ไปตักแดกได้เลยไม่ใช่ <laughs> เราจะไปทอดกันนะทุกคนเดี๋ยวเราไปจัดสถานที่ทอดก่อนตอนนี้น้ำมันก็ไม่รู้ร้อนหรือยังนะฮะแต่ที่รู้คือ
เอามือจุ่ม
อะไรนะ
เอามือจุ่ม
อีเหี้ยเราเส้นแรกเราจะลองเทสก่อนนะฮะว่า
เส้นเดียวค่ะ
ใช้ได้ไหมลองเส้นเดียวก่อน ยังไม่ได้
ยัง รอค่ะรอ
<laughs> ยังไม่ได้นะฮะยังไม่ได้ให้มันร้อนกว่านี้นิดนึงนะฮะคุณผู้ชมถ้าเกิดน้ำมันได้แล้วเราก็จะใส่ลงไปเลยนะแล้วก็เลยคือน้องก็ติดกันแล้วขออนุญาตใช้มือนะทุกคนล้างมือแล้ว
เออ ก็คือเสียวดีดมากเลยตอนเนี้ย เสียงน้องมันดีดไหม
ไม่ดีดไม่ดีด แล้วก็เอาตัวสาหลิวสับๆให้มันหลุดออกจากกันไม่งั้นมันจะเป็นก้อนแล้วมึงจะไม่แดกดีกันนะฮะ โอ้ว้าวไฟแรงมากเลย
กดบันทึกกล้องยัง
กดแล้ว
ไม่กล้องเนี้ย
กดแล้วถ้าเกิดไม่กดก็จะตลกนะฮะจริงๆก็จะเจ๊งอะชิบหายแค่นั้น หยิบจานไปพี่หนึ่งใบ เดี๋ยวอีอยู่ดีก็กรีดการ์ด
ไม่กรีด โดนมาเยอะแล้วเนี่ย
<laughs>
เหมือนไอเนี่ยเลยอะ
อะไรอะ
อะไรวะปลาเส้นแล้วเอาไปทอดอะ
นะ ใช่ใช่ โอเคเอาขึ้นได้เลยจาน
จานพอป่ะน่ะ
พอ นี่เฮ้ยดูดีอ่ะดูดีเลยอ่ะไม่ด่าไม่ได้ช่องนี้ต้องแบบไม่มีคำหยาบไม่จริงหรอก
เริ่มตั้งแต่แรกคลิปแล้วแหละ นี่ดูดีกรอบ
ดูดีกรอบกระด้วย โอเคอันนี้คือการลองยาก่อนนะฮะ เป็นไงอันนี้ขนาดลองยานะยังกรอบควบขนาดนี้ โอเค
พอทำจริงก็คือไม่
ทีนี้ก็กูจะเอาของจริงแล้วนะ ลองชิมดิ
อร่อยอยู่
เป็นไง work ไหม
อร่อย work กินเพลินๆอร่อยดี
ก็วันนี้ก็มาเสนอเมนูกินเพลินๆไงทุกคน ไอเฮียไหม้แล้วมั้ง โอ้โหไอเฮียแป๊บเดียวเองเอาขึ้นเอาขึ้นเอาขึ้น
ช่วยไหนช่วยต่อ
อันนี้แหละ เมื่อกี้ไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะ
ทดลองเตาเฉย
ทดลองเตาเฉยๆมัวแต่ไปเตรียมนู่นเตรียมนี่อีหนูดีก็ไม่ดูให้กูเลยอีชั่ว คือเราต้องใช้ความอดทนให้มันกรอบ
กลิ่นลอยเลย กลิ่นลอยมาเลย
ๆอะไรวะกลิ่นไหม้ใช่ไหม
ไม่ใช่กลิ่นหอมสิ
อ๋อกลิ่นหอมกลิ่นหอม
อย่าบอกความจริง
อ๋อเหรอ ลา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 ลีเพลงเฮียอะไรวะ จะให้ดีคือต้องให้น้องเย็นก่อนจะกรอบตอนนี้ยังไม่กรอบตอนมือด้วยลวกมือกูด้วยเอาไปตากพัดลมก็ได้นะเราจะมาจัดจานกันนะอันนี้คือสิ่งที่เราเทไว้เรียบร้อยแล้วก็จะมีซอสมะเขือเทศที่กูพยายามกระชอกกระเฉาะมาเมื่อกี้นี่คือจัดจานไปให้
ซอสมะเขือเทศ หม่อมแม่
คุณ หม่อมแม่รับประทานกันนะฮะ แม่นะฮะแล้วก็อีจูเนียร์นะฮะที่แดกทุกอย่างที่ขวางหน้าเดี๋ยวไปดูกันนะฮะว่าจะเป็นยังไงโอเคไปดูกันจ้า เดินชนประตู นี่คือจูเนียร์กินไหมจูเนียร์ อ่ะแม่กินไหนลองชิมดิ ไหนทำมาให้เนี่ย
อันเนี้ยกิน
หนูล่ะ
แมวประเสริฐกว่า
แมวประเสริฐกว่า ทุกคนดูหน้าอีเนียไว้นะจ๊ะนี่คืออีเนียกินทุกอย่าง กินไหม อีเนียลุกหนีเลยขนาดแมวยังไม่แดกฝีมือ ทำไมมันถึงไม่กิน ฮะทำไมมันถึงไม่กิน ดีไปไหนเมื่อกี้
แมวยังไม่กินต้องรู้สึกยังไง
เสียใจมากขนาดแมวยังไม่แดกเลย นะเสียใจเราเสียใจมากๆเลย
อ่ะเสียใจดิ
โอเคทุกคนเดี๋ยวเราไปลองชิมกันดีกว่าไป สวัสดีวันงงๆแล้วก็วันที่ฝนตกนะคะดูเสื้อสองคนสิ
ไปเก็บผ้ามา
ไปเก็บผ้ามาคือในกับการที่ถ่ายคลิปอยู่แล้วฝนตกอะฮะ
ตากผ้าไว้ด้วย วิ่งชลมุน
ดูดิ บอยมันเทซอสนะคะทุกคนมันเทแค่เนี้ย
ก็เอาก็ถามแล้วว่าพอไหมพี่โจบอกพอ
นี่นะฮะบอกมันเทแค่นี้จริงๆอะทุกคน ก็หยุดไปหน่อยก็ได้มั้ง ตอนนี้เราก็ทำเสร็จแล้วนะนี่ ดูสิ น่ารับประทานที่สุดนะฮะเดี๋ยวจะมาลองชิมกันนะครับว่ารสชาติเป็นยังไงก็ไปดู TikTok มาว่าจะรอดไหมนะฮะเมื่อกี้บอกให้เมื่อกี้ลองให้แม่ชิมแล้วแม่บอกรอดใช่ไหมเดี๋ยวลองให้หนูดีลองแดกก่อนนะฮะว่าเป็นยังไงฮะ จิ้มละ
แบบนึง
เดี๋ยวสักอันหนึ่งเนาะอันที่อันใหญ่ด้วยค่ะ
มันหักไม่ได้อะ
อะไรอ เป็นไง
รอด
อร่อยเหรอลองนะฮะอันนี้ก็เหมือนกันนะ อร่อย
อร่อยมาก ก็คืออันนี้อร่อยกว่าทุกอันที่ทำมา
จริง
ง่ายแล้วก็อร่อย แถมของก็หาซื้อง่ายมากเลย
ของหาซื้อง่ายมากมีแค่ปูอัดพริกไทยไม่ได้แป้งทอดกรอบแล้วก็แค่3อย่างมั้ง
สองอย่างเอง แล้วก็ที่เหลือหาได้ที่บ้าน
จบ ใช่ขออนุญาตถอดแมสนะครับขออภัยเสียงรบกวนนิดนึงเพราะว่าถ่ายคลิปอยู่นะฝนเทลงมาเฉยเลยไม่ว่าพยายามกำลังตกมาใหม่
ค่ะ
โอเคทุกคนถ้าเกิดชอบคลิปอย่าลืมกดไลค์
กดแชร์
กด subscribe
ให้ช่องกูโจ สไตล์ด้วยนะคะ
โอเคแล้วก็แก้วยังสามารถส่งอยู่ได้นะคะตอนนี้ <laughs> โอเคทุกคนวันนี้ขอลาไปก่อนนะจ๊ะ บ๊ายบาย
บาย
บายกันเนี้ยแล้วก็บ๊ายบายกับฝนด้วยบาย